สวัสดีค่ะ พี่เพื่อนเพื่อนชาว YouTube นะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าศูนย์ของเราค่ะ ตอนนี้เจ้ายักษ์ของเราก็เหลือนี่ค่ะ วิ่งอีกสองเที่ยวสองหรือสามวะ ขอโทษพูดไม่เพราะเลย ประมาณ อ๋อ วิ่งมาเที่ยวนี้เสร็จแล้วก็จะวิ่งอีกสองเที่ยวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะซอยกันละ ก็จะซอยทั้งแปลงนะคะ แปลงยางเนี่ย ซอย ก็ซอย เอ่อ ล็อกหนึ่งก็สองเที่ยวนะคะ วิ่งไปกลับ แต่ข้างหลังเนี่ยมันมีต้นไม้นะคะ เขาปลูกต้นไม้เอาไว้ เดี๋ยวเราก็จะรอดูว่าพี่คนขับแกจะแก้ปัญหายังไง แกจะซอยได้หรือเปล่า คอยรอดูนะคะ วันนี้ก็ท้องฟ้านะคะ นู่น ครึ้มๆมากเลยค่ะ พระอาทิตย์เพิ่งโผล่มานิดนึง แบบจริงๆครึ้มมากเลยนะคะ ไม่รู้ฝนจะมาหรือเปล่า นี่นะคะเจ้ายักษ์เรา วิ่งมาละ ตอนนี้ก็ยาวนิดนึง ที่เช้าเมื่อวานค้างไว้สองโสดสามโสด สามโสดนะคะ เพราะว่ามันค่ำละ พี่คนขับแกก็เหนื่อยละ เราก็เลยเออ จะเน้นไว้ก็ได้ เพราะวันนี้ต้องมาซอยด้วยไม่เป็นไรเขาไม่เก็บตอนเช้าที่เหลือก็ได้ที่ซอย เพราะว่ายังไงก็ วันนี้ก็ใช้เวลาอยู่แปลงนี้ทั้งวันนะคะ วิ่งเฉียดเราไปเลย ต้องหลีก อันตรายมากเลยอ่ะ นะคะ ไปเที่ยวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาแค่นั้นเองทีนี้ก็เราก็จะเริ่มซอยละ พี่ยักษ์แกก็วิ่งไปเรื่อยๆสบายๆของแกนะคะ นะคะ ก็นี่นะเดี๋ยวเราปล่อยเจ้ายักษ์วิ่งฝั่งนู้นไปเรามาดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้นะคะนี่อ่ะต้นไม้มันจะอยู่ที่เขาปลูกไว้นะคะ มันจะเอ่อ เขาปลูกระหว่างเขาปลูกตรงกลางสวนเลยใช่ไหมคะแต่ว่าในระหว่างต้นต้นไม้อ่ะ คือเหมือนกับเขาปลูกแบบมันไม่ได้ตรงกับต้นยางนะคะปลูกเหลื่อมๆปลูกตรงกลางเนี้ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่คนขับแกจะแก้ปัญหาในการซอยยังไง เพราะว่านี่มันไม่ได้อยู่ระหว่างกลางเลยนะคะ มันจะเป็นล็อก นี่นะคะต้นไม้มันจะอยู่เหลื่อมๆกันมา นี่ค่ะปลูกทั้งล็อกฝั่งนี้เลยค่ะนี่ข้างข้างข้างนี่ข้างหลัง ยาวไปนู่นเลยค่ะ คือสวนตรงฝั่งนี้ข้างหลังเนี่ยค่ะแถบเลยเขาปลูกต้นไม้ไว้ก็ไม่รู้นะคะว่ามีต้นอะไรมั่งเพราะเราไม่รู้จักเหมือนกันนี่ค่ะ ต้นมันก็ไม่รู้ต้นอะไรนะคะ คือเป็นคนที่แบบ ไม่มีความรู้เรื่องต้นไม้เลยค่ะ เป็นคนที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าถามเรื่องต้นไม้นะคะเนี่ยค่ะเขาปลูกไว้เนี่ยก็เดี๋ยวเราดูพี่คนขับแกกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ว่าเขาจะไงนะคะ นี่นะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วแต่ละโสดนะคะ เห็นไหม สะอาดนะนี่ยังเหลือวิ่งเที่ยวเดียว นี่นะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีหญ้าละ สะอาดละแล้วเดี๋ยวก็พอซอยมันก็จะดูดีขึ้นหน่อยนึงอันนี้นะคะ อันนี้ที่วิ่งวิ่งเข้ามาเฉยๆ ยังไม่ได้ซอยนะคะ วิ่งเราวิ่งมา แล้วก็พี่คนขับก็ลงวางเครื่องตัดหญ้าไงมันก็เลยแบบเนี้ยพอซอยแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะ จะสะอาดอย่างเงี้ยหญ้ามันก็จะไม่มี นี่นะคะ นี่ที่ยังไม่ซอยก็จะเป็นอย่างนี้เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกอย่างเงี้ย นะคะสะอาดละ โอ้แดดมาแล้วค่ะ มีแดดแล้ว เมื่อตะกี้ครึ้มจ้ะ แต่ครึ้มแบบไม่ได้น่ากลัวว่าฝนจะตกเยอะนะมันครึ้มแบบไงอะ ครึ้มให้ยุงออกเนี่ยค่ะ ยิ่งอยู่ป่ายางด้วยนะคะยุงเยอะ ยุงเยอะมากๆเลย โน่นวิ่งมาแล้วพี่ยักษ์เราก็แปลงนี้มันก็ก็หลายไร่นะคะแล้วมันก็ ยาว ก็ไกลนิดนึงมองไม่ค่อยเห็น อันนี้ก็ขี้หญ้านะคะเนี่ย กองอย่างนี้นะคะ มาละ ยักษ์เรา พี่คนขับวันนี้ก็ รู้สึก <laughs> ทะเลาะกับคุณนายที่บ้านหรือเปล่าอารมณ์ไม่ค่อยดี นี่นะคะ มาแล้วค่ะเจ้ายักษ์เรา เจ้ายักษ์เรานี่ล้อล้อหน้าเราก็จะได้เลิกแล้วค่ะใกล้แล้วจะระเบิดแล้ว เพราะว่าดอกมันหลุดมาแล้วล่ะ บอกพี่คนขับเดี๋ยวจอดเปลี่ยนสั่งยางพี่คนขับบอกไม่เป็นไรให้มันระเบิดไปเลย ดูความ แกขับได้ก็ปล่อยแกไปเลยค่ะ นะคะ แล้วนี่เที่ยวสุดท้ายนะคะวิ่งหกเที่ยวนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราให้พี่คนขับแกน่าจะจอด แป๊บนึง เช็ค น็อตใบมีดอะไรสักแป๊บนะคะแล้วเดี๋ยวเรา ไปดูกันตอนที่พี่คนขับแกซอยนะคะยังไงก็ตอนนี้ก็ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะยักษ์ใหญ่เจ็ดเก้าศูนย์แล้วเดี๋ยวเรา พบกันนะคะสวัสดีค่ะ